ถึงเวลาที่เยอร์เกนคล็อปป์จะโดนขัดใจบ้างแล้ว The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลยังไม่ต่อสัญญาใหม่ให้กับเจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมอันดับหนึ่งตัวสำรองมากประสบการณ์ของเยอร์เกนคล็อปป์และอาจจะปล่อยทิ้งในซัมเมอร์นี้อีกด้วย ปัจจุบันมิลเนอร์รับสัญญาปีต่อปีกับสโมสร และสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งมีรายงานว่าบอร์ดบริหารยังปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้แข้งรายนี้ในวัย 37 ปี และอาจจะทำตามแผนคล็อปป์ในการยกเครื่องมิดฟิลด์ใหม่ทั้งหมดในซัมเมอร์ แต่มิลเนอร์เป็นหนึ่งในคนที่คล็อปป์เชื่อมั่นทั้งเรื่องของความเป็นผู้นำ ความเก่งกาจและประสบการณ์ที่มากมายเหลือเฟือนั่นเอง และต้องมารอดูจนถึงวินาทีสุดท้ายว่ามิลเนอร์จะได้ไปต่อหรือไม่ สำหรับเจมส์มิลเนอร์เป็นนักเตะมากประการที่ค้าแข้งบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอล้วนไม่ว่าจะเป็นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลซึ่งอยู่ในแอนฟิลด์มาตั้งแต่ปี 2015 ลงเล่นให้หงส์แดงไปทั้งหมด 321 นัด ทำไป 26 ประตูกับอีก 46 แอสซิสต์ในทุกรายการส่วนผลงานในซีซั่นนี้ ทำไป 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 32 เกมในทุกรายการ